ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Mister komsun Channel เราอยู่กับเกม Ace Squadron เป็นเกมเครื่องบินแนวสงครามโลกครั้งที่สองมาใหม่ครับ เกมนี้ภาพสวยครับผม เกมที่ดีเลยครับ มันจะเหมือนเกม Warwing นะครับ ไปเล่นกันเลยครับ หมวดที่เราเล่นได้ก็คือ Ten Online กับ Survival ไปกันเลย เราจะเล่น Ten Online ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม อ๋อนี่เราแค่เลือกปุ่มปุ๊บปุ๊บมา เครื่องบินฝ่ายตรงข้ามกำลังมา เราพร้อมรับศึก นี่มาเพื่อนเราเล่นเครื่องบินลำนั้นได้ ยิงยิงนี่ ไม่น่ารอดเราเนี่ยไม่น่า เออเราโดนยิงเราโดนยิงเราโดนยิง ซ่อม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  ยิงยิงยิงแตกเลยแตกหนึ่งครับแตกหนึ่งครับ ศัตรูศัตรูพายแล้วหนึ่ง ปุ๊บปุ๊บ อ่าเครื่องบินกำลังพังเครื่องบินกำลังพัง เล็งอุ้ยเล็งไม่ทันยิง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 แตกสองครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเอ้ย เอาแล้วครับเน้นเน้นเน้นเหลือลำ ลำสุดท้ายครับเรายิงครับ ปุ๊บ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  ชนะชนะก็ยิงเรียบร้อย เหลือหนึ่งลำเหลือหนึ่งลำ ซ่อมก่อนครับซ่อมก่อนเข้าซ่อมก่อน มาแล้วมาแล้วยิงยิงยิง มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว เอ้ยชนะหรือแพ้ เดวี่แพ้สงครามครั้งนี้เหรอ คิวไปสอง เอามาอีกแล้วนะครับตาที่สอง ตาที่สองเริ่มขึ้นแล้ว มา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  อุ้ยเอาหนักเลยเอาหนักเลยเอาหนักเลยเอาหนักเหรอ นี่ อุ้ย เครื่องบินกำลังพังเครื่องบินกำลังพัง เครื่องบินกำลังพัง เฮ้ย โอ้โหระเบิด มา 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 ยิงยิงยิงแตกครับ ตายครับ ฝั่งตูแตกครับ โอ้ สองต่อเจ็ด มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่งยิงยิงมาแล้วหนึ่ง เออเออเรายิงมันไม่โดนเลย เออ แล้วต้องยิงมันไม่โดน สองต่อห้า สองต่อห้า ยิง แพ้อีกแล้วอ่ะแพ้อีกแล้วอ่ะโอ้โน เดฟเฟ ตอนนี้เราก็อยู่กับตาที่สาม เราต้องเล่นให้ชนะไปเลย มาแล้วมาแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ มาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว เราต้องยิง อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย ยิงยากยิงเย็น โอ้ยแตกแล้วครับศัตรูแตกเอาเราเราก็ไป มาแล้วเราต้องชนะสงคราม มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ยิงยิงยิง อุ้ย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  อุ้ยดีนะเพื่อนเราช่วยเราเหลือเลือดห้าห้า อุ้ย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  อุ้ยยิงยิง เออเรา ของหนูมันเก่งเกินไปแล้ว เก่งเกินไปเก่งเกิน วิว แพ้สามตาจิต อะไรกันนั่นเนี่ย เกมนี้ก็มีระบบมากมายอย่างระบบอัปเกรดเครื่องบิน ระบบซื้อเครื่องบินเครื่องบินนี้มีหลายแบบเลยอย่าง เอ ไฟว์ เอ็ม ทู แล้วก็เครื่องบิน เอ็น เค เอ็น ไอ เค สอง เจ มันก็มีทั้ง อันนี้ของอเมริกา นี่นะคะของโซเวียต โซเวียต อันนี้ของญี่ปุ่นนะครับ นี่น่าจะ อเมริกา ปึ๊บของญี่ปุ่นอีกของฝรั่งเศส นี่ของฝรั่งเศสนะครับ นี่ก็ของเยอรมนี เกมนี้ถือว่าเป็นเกมดีมากครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณครับบ๊ายบายจ้า